ทำบุญก่อนวันเกิดเสริมโชคเสริมชัย วันนี้เราจะมาแชร์วิธีการทำบุญแบบง่ายๆก่อนถึงวันเกิด ตามแบบฉบับส่วนตัวที่ทำแล้วสัมผัสได้ว่าชีวิตหลายๆด้านดีขึ้น บางวิธีก็ทำมาถึง 10 ปีแล้ว บางวิธีก็เพิ่งทำมาได้ประมาณ 3 ปีกว่าค่ะ คลิปนี้ก็จะมีวิธีการทำบุญ 4 แบบที่เราอยากจะแชร์ ในแต่ละวิธีก็จะบอกถึงแง่มุมความหมายดีๆของการทำบุญ 4 วิธีทำบุญจะมีอะไรบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ วิธีที่ 1 สวดมนต์ช่วงวันเกิด เพื่อนๆที่นับถือศาสนาใดๆก็ตามนะคะ สามารถเลือกบทสวดตามศาสนาที่นับถือได้เลยนะคะ โดยเราขอยกตัวอย่างของเราเอง เราเลือกสวดบทอิติปิโสตามจำนวนอายุ โดยเราจะทำการสวดมนต์ติดกันทั้งหมด 3 วัน วันแรกเราจะสวดมนต์เท่ากับจำนวนอายุณปัจจุบัน วันแรกในที่นี้เราหมายถึงก่อนวันเกิด 1 วันค่ะ และพอมาถึงวันเกิด เราก็สวดเพิ่มมาอีก 1 จบจากเมื่อวาน และวันที่ 3 เราก็สวดเพิ่มมาอีก 1 จบค่ะ ยกตัวอย่าง เราเกิดวันที่ 3 ธันวาคม เราก็จะเริ่มสวดอิติปิโสวันแรกคือวันที่ 2 ธันวาคม จำนวน 33 จบ พอวันต่อมาเข้าวันเกิดครบ 34 ปีพอดี เราก็จะสวดทั้งหมด 34 จบ และวันต่อมาเราก็สวดที่ 35 จบค่ะ ซึ่งวิธีนี้ไม่ต้องใช้เงินใดๆเลย ลงทุนแค่เวลาค่ะ บทสวดอิติปิโสคือบทสวดสรรเสริญพระรัตนตรัย เชื่อว่าผู้ที่ภาวนาบทสวดอิติปิโสเป็นประจำ จะแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง ช่วยเสริมดวงชะตาให้พบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต สำหรับเพื่อนๆที่นับถือศาสนาอื่น มีบทสวดใดบ้างคะ ที่มีความหมายใกล้เคียงกับบทสวดอิติปิโส ที่ช่วยในเรื่องของการเสริมดวงชะตา สามารถบอกเล่าแชร์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ วิธีที่ 2 ทานมังสวิรัติในช่วงวันเกิด ทานกี่วันก็ได้นะคะ ตามสะดวก มังสวิรัติก็คือการงดเว้นหลีกเลี่ยงไม่ทานเนื้อสัตว์ ประโยชน์อย่างแรกคือ ลดการเบียดเบียนชีวิตสัตว์ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ประโยชน์ผลพลอยได้ต่อมาก็คือ ในเรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะ วันที่เราทานมังสวิรัติจะช่วยให้ระบบการย่อยอาหารของเรานั้นไม่ต้องทำงานหนัก อย่างช่วงเทศกาลกินเจ หรือช่วงเวลาที่เราทานมังสวิรัติติดต่อกัน 3 วันขึ้นไป สิ่งที่สังเกตได้คือ ระบบขับถ่ายทำงานคล่องตัวขึ้น ส่วนตัวก็คือเราเป็นคนท้องผูกมากถึงมากที่สุด สมัยที่อยู่วงการปิ้งย่างบุฟเฟ่ต์คือ 3-4 วันถึงจะถ่ายครั้ง และเบ่งนานมากจนเป็นริดสีดวง ช่วงนั้นก็คือไม่ค่อยชอบการเข้าห้องน้ำเท่าไหร่ เพราะว่าปวดทรมานมากค่ะ ปัจจุบันก็ยังมีทานปิ้งย่างบุฟเฟ่ต์อยู่บ้างนะคะ เวลาที่เราต้องไปเข้าสังคมหรือไปเจอเพื่อนฝูง แต่ก็จะเลือกกินเนื้อปลา เนื้อสัตว์เล็กๆ ที่ย่อยง่ายๆค่ะ เพื่อนๆคนไหนหากมีอาการท้องผูกหรือริดสีดวง อยากแนะนำให้ลองทานมังสวิรัติสัปดาห์ละครั้งดูนะคะ มังสวิรัติก็คือ นม ไข่ ธัญพืช คือทานได้หมดเลยค่ะ แค่เราไม่กินเนื้อสัตว์เท่านั้นเอง วิธีที่ 3 ถวายสังฆทาน โดยสังฆะแปลว่า หมู่หรือกลุ่ม หมายถึงส่วนรวม ทาน แปลว่าการให้ ความหมายโดยรวมคือการถวายทานแด่ส่วนรวมโดยไม่เฉพาะเจาะจง โดยชุดสังฆทานเราจัดเองค่ะ ชุดสังฆทานเราจะมี 2 แบบก็คือชุดเล็กกับชุดใหญ่ ชุดเล็กจะมีสิ่งของ 3 อย่าง ได้แก่เทียนคู่ น้ำเปล่า 1 แพ็ค เงินปัจจัยใส่ซองค่ะ การถวายเทียนตามความเชื่อเปรียบดังเราได้มอบแสงสว่างนำทาง หลายๆวัดยังคงมีการใช้เทียนอยู่ในการจุดสวดมนต์ ยิ่งตามชนบทบางพื้นที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึง เทียนเป็นสิ่งที่จำเป็นมากค่ะ การถวายน้ำเปล่า ประโยชน์ของน้ำนั้นมีมากมาย น้ำยังเป็นปัจจัยสำคัญในการช่วยดำรงชีวิตของมนุษย์ เรามาต่อกันที่สังฆทานชุดใหญ่ค่ะ ก็จะมีเพิ่มได้แก่ ข้าวสาร น้ำผลไม้ กระดาษชำระ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ร่ม รองเท้าแตะ สำหรับสายมูเตลู แนะนำว่าควรถวายของเป็นคู่นะคะ เพื่อนๆคนไหนจัดอะไรใส่ถังสังฆทานกันบ้าง แลกเปลี่ยนใต้คอมเมนต์กันได้เพื่อแชร์เป็นไอเดียร่วมกันค่ะ วิธีที่ 4 บริจาคทรัพย์ตามกำลังที่มี อาจเป็นการบริจาคเงินตามศาสนสถาน ศูนย์มูลนิธิเพื่อการช่วยเหลือต่างๆ เช่น โรงเรียนคนตาบอด บ้านพักคนชรา โรงพยาบาล ตัวเราเองทำงานอยู่ในโรงพยาบาล ก็จะแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งจากการดูดวงไปหยอดตู้ที่โรงพยาบาลค่ะ สมัยนี้ก็โอนจ่ายผ่านแอปได้สะดวกมากๆเลย ช่วยประหยัดเวลาในการเดินทาง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ 4 วิธีการทำบุญ สามารถนำไปประยุกต์หรือเลือกวิธีที่ชื่นชอบนำไปใช้กันดูนะคะ วิธีการทำบุญเหล่านี้ล้วนช่วยส่งเสริมร่างกายจิตใจของเราให้แข็งแรงมากขึ้นค่ะ Tarot Way ไพ่แห่งชีวิต ชะตาฟ้าลิขิตหรือใครกำหนด ศาสตร์พยากรณ์ให้คำตอบคุณได้ ดูแลดวงชะตาผ่านไพ่ยิปซี ไพ่ออราเคิล โหราศาสตร์ตะวันตก รักษาเยียวยา กาย ใจ จิตวิญญาณ เป็นหนึ่งเดียวกัน หากชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับฟังข่าวสารดีๆ ได้เลยนะคะ